ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เติมเกม ยี่สิบสี่ เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม ยี่สิบสี่ ให้คุณฟิลทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
สวัสดีเพื่อนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อน มาครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่างแมงกุจินะ หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Kriknak อิสรานอย ล้อเล่นนะครับ Kriknak อย่างเดียวนะ อิสรานอยผมเติมเพิ่มมาเอง อ่ะตัวนี้ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรกันเยอะนะครับ ตึงสุดในป่าเพราะว่าเป็นแมง ไม่เกี่ยวนะ คือถ้าพูดถึงชื่อ Kriknak หรือว่าด้วงเนี่ยเพื่อนๆจะนึกถึงอะไร damage ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือมันจัดจ้านมากๆนะในเรื่องของการทำ damage แล้วก็ข้อเสียหลักๆที่เห็นบ่อยๆ คือเข้าและออกไม่ได้นะครับ อืม เอ้ยแต่มันไม่ มันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะ ถึงจุดอ่อนมันจะคือการเข้าแล้วออกไม่ได้เนี่ย แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคนดูจังหวะเข้าเป็นแล้วแบบเข้าไปทลายวง fight ดีๆเนี่ย อื้อหือ ตัวมันระเบิด fight โหดมากนะครับ ก่อนระเบิด fight ป่าผมโดนระเบิดก่อนแค่นั้นแหละ บึ้มเนี่ยต้นเกมเลยแดงผมหาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอเคเข้าใจได้นะครับทีมเขายกตี้มา invade ก็ต้องยอมเขาไป งั้นผมเอาเขาคืนแล้วกันนะครับ ให้เราพยายามฉีกมาดูเลยนะเพื่อนถ้ารู้สึกว่าแดงของเราอ่ะโดนแน่นอนยังไงก็ต้องลองฉีกมาป่าเขาดูก่อนครับ อืม เอาได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะ เดี๋ยวแต่ถ้าในกรณีนี้ผมเอาได้นะครับ ป่าเขาฟาร์มช้านะ แล้วโหปลาไหลฟาร์ม นึกถึงสมัยหนุ่มๆเลยว่าตอนผมอยู่ม สี่นะครับปลาไหลฟาร์มน่าจะช่วงนั้นแหละ <laughs> ยังมีคนเล่นอยู่นะ สำหรับคู่ต่อสู้ใน Kriknak ตานี้แล้วสบายนะครับปลาไหลเราไม่ต้องไปเล่นอะไรเขาเยอะนะ รอเขาสองหมดก็ใส่ได้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาปะล่ะมาขอร้องตามหน่อยเพื่อน อือหือผมต้องฉีกออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ไอ้แบทมันก็วนๆอยู่แถวนี้นะครับ เสียวอยู่เหมือนกัน ใครจะเป็นผู้โชคดีมารอลุ้นแค่นั้นเอง เฮ้ยโผล่เลย อื้อไม่โผล่ผมใส่แค่นั้นแหละ ยังไงครับจังหวะนี้เปิดก่อนจะได้ปูดหรือเปล่า เฮ้ยแต่เหมือนจะได้เปรียบ เอ้า ไม่ปาไปต่อเลย มันมันสามารถปาต่อได้ไหม อีลูเมียนะครับ ถ้ามี stack ผมผมไม่แน่ใจนะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับฮีโร่ตัวนี้ แต่คิดในแง่ดีเขาอาจจะรอจังหวะก็ได้นะครับ มุมนั้นอาจจะไม่ชัวร์มั้งเขาเลยรอให้เดินมาตรงๆก่อน ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ายังไงเราก็ยังได้เปรียบอยู่นะ หวัดดีไอ้ไหล ต้นเกมยกพวกมาป่วนป่าเราเหรอเพื่อน มาดิ มาดิ โอโอโอใจเย็นใจเย็น โอเค นี่ ทิ้งช่วงแป๊บหนึ่งครับ แล้วหันกลับไปสวน ดวงมันถนัดอยู่แล้วนะครับ เหลี่ยมแบบนี้ เอ่อ จะเอามังกรอีกตัวหนึ่งเหรอแป๊บหนึ่งนะ เราติด buff อยู่ แล้วก็ผมไม่มี punish ด้วย ยังไงดีวะ โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ แบทมันมาแล้วนะ เฮ้ย ล็อกสวย แต่ทีมเขามาซ้อนเยอะครับ ผมว่าเราหนีดีกว่าเพื่อน ไม่ไหว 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 กลับไปฟาร์มต่อครับ โอเค มาช่วยโอเมนที่เลนล่างมั่งนะ เดี๋ยวเขาจะเหงา ตอนนี้เจอใคร off น่าจะแบทแหละมั้ง อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ออมบูลาดอ๋อแบทโลม เออ ใจเย็น ใจเย็นพี่ชาย ขอโทษ ขอโทษ อื้อ นี่ ขอโทษเสร็จแล้วหันสวน โห มัน มันรอเลยไว้นี่ มีล็อกป่ะเพื่อน จัดดิ เออ อย่าบอกนะว่ารอด อื้อ ไม่รอด มาลงมารอดอะไรอ่ะ ไม่มีครับ กุจิเอาหมด แต่ว่าใครจะช่วยผม เออ มามามา ตอนนี้มีอเลสเตอร์กับลูเมียแล้วนะครับ ค่อยอุ่นใจขึ้นมาหน่อย แต่เขาคงไม่ตามมาแล้วแหละเนาะ โอเค เราก็กลับมาฟาร์มตามสูตรนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่อยากกลับบ้านนะ ขนาดเลือดเหลือน้อยแค่นี้ผมยังยังไม่อยากจะกลับเลยเอาจริง ส่วนใหญ่ก็มาหาเลือดกับ creep เนี่ยแหละครับ อย่างน้อยไม่เต็มก็เกือบครึ่งหลอดแล้ววะ นี่ไงล็อกสวยมากเพื่อน แล้วงัดไปก่อน โอเค เพื่อนเราสนับสนุน skill กันดีมากๆนะครับ ทำให้สามารถปิดทีมเขาไปได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ผมออกเป็นรองเท้าเกราะนะเพื่อนผมแลดูว่ามันจะคุ้มสุดละ โอเค ไอ้นี่ เออ ไม่รอดแลกกันไปนะครับ เขาล้วงเราเราล้วงเขานะ เฮ้ย ได้เปล่า อือหือ มันยังจะรอด เฮ้ย แล้วทีมตรงข้ามเขาประกาศสักดาว่ะ ผมจะแพ้ไหมเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะเอาจริงแล้วนะครับ มารอดูกันว่าผมจะรับมือเขาได้หรือเปล่า จะใช้บังใครหรือเปิดเน้นอะไรก็มาเลยเพื่อน แต่ว่าตรงนี้ผมซัดกันนัวอยู่ โอ้โห ดูดิ ความ อ่อนของปลาไหลนะ ขอโทษเมนปลาไหลด้วยนะ แต่ผมมองว่ามันตัวมันไม่ไหวจริงๆนะครับ เอามาลงแรงสมัยนี้นะ จะออฟจะป่าอะไรก็ ไม่รู้ว่ะ หรือว่าผมยังไม่เคยโดนเม็ดส้มสอนเชิงวะ เออแต่ผมยังมองว่าตัวมันเล่นยากนะ ถ้าไม่ได้มากับทีมดีๆอะไรแบบเนี้ย อืม กดโซโล่ยังไงก็ยากครับ อ่ะ พักเรื่องปลาไหลนะครับ ไปลุยในเกมกันต่อ เอาโหเลเตอร์โดนมูลาดปาดล่วงไปเลยนะครับ โอเค มีโอเมนอยู่ เดี๋ยวรอเขาหลงกล มันเห็นผมวะ อุ้ย จับขึงแล้วดึงขามันเพื่อน โอเค สวยล็อกได้ครับ จังหวะนี้ไม่รอดแล้วได้ shutdown มาด้วย โอเมนเคียน ตามไปเคียนไหมใจเย็น เออ ดีนะครับ นึกว่าโอเมนเขาจะตามเข้าไปนะ ผมว่าแห้งคาบ้านนะจริงๆ
ป้อมเลนกลางของเรา
โอ้ยเลนกลางเรากำลังโดนเสิร์ฟ มาแล้วจ้ะ ลุยเพื่อน เอ้า อะไรของผมวะ จริงๆผมโดดใส่นาตาย่าก็น่าจะบึ้มแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นความมึนส่วนบุคคลครับ ตอนเล่นคิดอะไรอยู่วะ อยากถามตัวเองวะ โอเค แต่ยังไงก็ได้หมด ตรงนี้ตามต่อที่มูราด อือหือ เปิดวงสโลมา โอเค ได้ปะเพื่อน ไม่ทันจริงๆนะครับ เขาส่องสไลด์อะ เหมือนเดิมครับ ทำคีปนะ เรื่อยๆไปก่อน เลนกลางก็กำลังชุลมุนนะครับ อ้าว มาอีกแล้วหนึ่ง donate นะครับ จากเคนหรือว่าแบทแมนของเรานั่นเอง ปากควยๆ เขาน่าจะเอาคำมาผสมกันนะครับ เล่นคำเก่งนะเนี่ย ระหว่างอะไรกับอะไรก็คิดกันเอาเองนะครับ เฮ้ย แต่ว่าแต่เขาเอาจริงยังวะแบทแมนอะเฮ้ย แต่ขอบวกก่อน โอเค โอเค อุ้ย โดนไล่ว่ะงี้ ฮาดิ โอ้โห สภาพด้วง เฮ้ย ใคร ใครกันแน่ที่อยู่เลนบน นี่ ใครกันแน่ หายไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมมงล่วงหมดนะ แบทมงแบทแมนอะไรอะ ไม่เก่าหรอกแต่ได้หมด ตอนนี้ตัวที่ผมคิดว่าผมหม่งไม่ตายน่าจะเป็นไอ้นี่นะ ปลาไหลนะ แต่ถ้าในวงไฟผมไม่โฟกัสเขาก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ไปโฟกัส damage หลักอย่างพวก carry พวก mage น่าจะ work กว่าเนาะ อืม ปล่อยปลาไหลเขาตีไปครับ damage เขาค่อยๆสร้างนะ แต่เขาจะยืนนานหน่อยแค่นั้นเอง ทีมผมก็หลบๆเอาเองแล้วกันเพื่อน เฮ้ย มันหมาปิด มันหมาปิด เอาละ โอเมน ฟึบ อื้อหือ งานงอกแล้วผิดคิวครับ จังหวะนี้ ตัวใครตัวมันละจ้า เอ้ย โอเค ได้อยู่ โอเมนรอดปะน่ะ ไม่รอดนะครับ เฮ้ย มาเคลียร์คีปอะไรใน test damage หน่อยสิ แรง บอกเลยว่าแรง อันนี้ก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันนะครับ ว่าทำไมผมออกเปิดตามา อเลสเตอร์อ่ะ มัน มันไม่ออกของ roam นะครับ ผมเล่นจะจบเกมแล้วเพิ่งรู้ไม่ได้ออกนะ เพื่อนผมบอก งั้นผมออกเองก็ได้นะครับ แบบชิลๆอยู่แล้วผมอะ เฮ้ย เอ้ย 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 ดีๆนะเพื่อน ตอนนี้ก๊อตขึ้นด้วยนะ ถ้าแบบใครพลาดนี่คือซวยผมบอกเลย แบทก็ยังคงเวียนวนอยู่แถวนี้นะครับ ล็อกแล้วยังไงต่อโมงไปก่อน โอ้โห เก็บสองอย่างนี้สวยแล้วเพื่อน เสียเกิดถือว่าคุ้มนะ หนึ่งแรกสองไม่ตายอีกต่างหาก เอ่อ อย่างนี้มีสิทธิ์จบได้เลยนะครับ เราอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสคองแล้วเนาะ อู้มูลาดแรง มูลาดแรง ตอนนี้ที่ผมดูดูมูลาดเขาแบบแลจะเป็น เป็นงานสุดแล้วนะ ทีมเขาอะ อืม เล่นดีครับ เล่นดี แต่ว่าไม่อาจหยุดยั้งประชากร สี่ต่อหนึ่ง ได้ แค่นั้นแหละ โอเค N ต้อง N แล้วล่ะ สวย จบครับ โห ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่เกือบจะเดือดนะ ผมคาดหวังกับไฟต์สุดท้ายสูงไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันดันจบไวก็ดีแล้วครับ จะได้ไม่ตึงมากนะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเลย ผมมีอีกหนึ่งคำถามที่ยังสงสัยอยู่ในใจก่อนจะจากกันไปนะครับ แบทแมนเขาเอาจริงหรือยัง สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย